สวัสดีครับเพื่อนๆ หลายคนเข้าใจนะครับว่าขนาดความสำเร็จเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดของความรู้ ในธุรกิจเครือข่ายก็ไม่ต่างกัน คนที่มีความรู้มากเท่าไหร่ก็จะประสบความสำเร็จมากเท่านั้น ขนาดของความสำเร็จกับขนาดของความรู้เนี่ยมันก็จะไปคู่กัน แต่ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยบางคนก็รู้สึกว่าโอ้ตัวเองก็เรียนรู้เยอะ องค์กรเราก็เรียนรู้เยอะ แต่ว่าความสำเร็จหรือความรู้ที่ได้ขึ้นมาเนี่ยกลับไม่ได้เยอะตามที่เราได้เรียนมา สาเหตุมันเกิดจากอะไร วิธีการเรียนรู้ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนเรียนรู้เพื่อจับประเด็นแล้วนำมาปฏิบัติเนาะ บางคนก็ไปเรียนรู้แต่ไม่ได้จับประเด็น เราสังเกตง่ายๆ ถ้าสมมุติว่าองค์กรของเราเป็นประเภทไหนเนี่ยหลังจากที่เราเรียนรู้เสร็จนะครับ เราถามว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ คนส่วนมากเลยนะครับ จะบอกว่ามันรู้สึกดีมากๆเลยแล้วทีนี้ถ้าเราถามว่ามันดียังไง คนก็บอกว่าโอ้มันดีหมดเลย ไอ้โน่นก็ดี ไอ้นั่นก็ดี คือถ้าเป็นอย่างเงี้ย นั่นหมายความว่าเขาเรียนรู้โดยที่ไม่ได้จับประเด็นคำว่าดีไปหมดนั่นมันคืออะไรอ่ะ ทักษะที่เขาจะได้เรียนรู้เพิ่มเนี่ย มันไม่ได้เพิ่มเลย แต่รู้ว่ามันดีอ่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าดีตรงไหนในธุรกิจ TG เองเนี่ยเราก็เลยมี AFTER MEETING กันเกิดขึ้น AFTER MEETING เนี่ยจะเกิดจากหลังจากที่เราประชุม หลังจากที่เราเรียนรู้ หลังจากที่เราออกไปทำงาน เพื่อที่จะทำให้คนเข้าไปเนี่ยได้สรุปว่าสิ่งที่เราเจอในวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง การ AFTER MEETING เนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่ 4 ข้อเท่านั้น ข้อที่ 1 ก็คือเราจึกอะไรคำว่าจึกเนี่ยนะครับในความหมายของธุรกิจก็คือสิ่งที่เราเจอในวันนี้โอ้โหมันมีอะไรที่มันโดนใจเราถึงขั้นที่มันสตันน่ะนะที่ให้ความรู้สึกของเราเปลี่ยน ให้ความคิดของเราเปลี่ยนยกมาสักหนึ่งหัวข้อ ข้อที่2เราได้เรียนรู้อะไรเพิ่ม สิ่งที่เรายังไม่เคยเรียนมาก่อน ยังไม่เคยรู้มาก่อน แต่วันนี้เรารู้หรือเรารู้มาก่อนเหมือนกันเรื่องนี้แต่ว่าเราไม่ค่อยเข้าใจเนาะแต่วันนี้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจมากกว่าเดิมเลยไอเนี้ยนี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ ข้อที่3สำคัญเลยนะครับ สิ่งที่เราจะนำไปใช้ วันนี้ถ้าเราเรียนรู้ทุกเรื่องเลย แล้วเราไม่นำไปใช้เนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์ แล้วข้อสุดท้ายคือข้อที่4เป้าหมายของเราในเดือนนี้คืออะไร ทีนี้ถ้าทุกคนได้รับการ AFTER MEETING ทุกครั้งเลย สิ่งแรกเลย เขาก็จะรู้สึกว่าเขาจำเป็นจะต้องจดจำเพราะหลังจากประชุมเราจะต้องมา after กันทำให้เขาได้โฟกัสในสิ่งนั้นเขาก็จะจำจึกอะไรนะครับ มันก็จะอยู่ในความรู้สึกของเขาตลอด ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มมันก็อยู่ในความรู้สึกของเขาตลอด แล้วเราจะนำอะไรไปใช้นะครับ มันตอกย้ำว่าเราจะต้องนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้นะครับ แล้วเป้าหมายการทำธุรกิจถ้าไม่มีเป้าหมาย มันก็เหมือนกับการเดินเรือโดยที่ไม่มีหางเสือแหละ มันจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร เพื่อนๆทุกคนอยากให้ตัวเองประสบความสำเร็จ อยากให้องค์กรประสบความสำเร็จ ทุกครั้งที่เรามีกิจกรรม เราจะต้องมา after กันเพื่อพัฒนาตัวเองให้สมกับคำที่เขาว่าขนาดของความรู้มันควบคู่ไปกับขนาดของความสำเร็จ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ